สวัสดีค่ะ ดิฉัน ดรสาครคุณชื่น ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดดอนมโนรารังสิยานุกูล ตั้งอยู่หมู่ 5 ตำบลดอนมโนรา อำเภอบางคนที จังหวัดสมุทรสงคราม เปิดสอนตั้งแต่ระดับอนุบาล ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 เป็นโรงเรียนขยายโอกาสและโรงเรียนคุณภาพของชุมชน มีครูและบุคลากรจำนวน 21 คน และนักเรียนจำนวน 199 คนค่ะ
ด้านกายภาพ โรงเรียนวัดดอนมโนราได้จัดทำป้ายโรงเรียนวิถีพุทธ เพื่อเป็นการประกาศตัวตนอย่างชัดเจนว่าโรงเรียนวัดดอนมโนราคือโรงเรียนวิถีพุทธ บริเวณด้านหน้าโรงเรียนได้จัดให้มีพระพุทธรูปสำหรับสักการะบูชา อีกทั้งยังมีพระพุทธรูปประจำอาคารเรียนและประจำห้องเรียนทุกห้อง เพื่อเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของครูและนักเรียนทุกคน โรงเรียนวัดดอนมโนราได้จัดให้มีพุทธศาสนสุภาษิต วาทธรรมรอบๆบริเวณโรงเรียน เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ การจัดภูมิทัศน์มีความสะอาดร่มรื่น มีห้องพระพุทธศาสนาและลานธรรมสำหรับปฏิบัติศาสนกิจ นอกจากนี้ยังส่งเสริมให้บุคลากรและนักเรียน เข้าร่วมกิจกรรมอย่างหลากหลายเพื่อห่างไกลจากยาเสพติด เช่น โครงการครูดีไม่มีอบายมุขและชมรม To Be Number One เป็นต้น ด้านกิจกรรมวันพระ โรงเรียนวัดดอนมโนรา มีนโยบายให้ครูและนักเรียนสวมใส่ชุดขาวทุกวันพระ เพื่อแสดงถึงความบริสุทธิ์ทั้งกาย วาจา ใจ และร่วมกันทำบุญใส่บาตร ฟังพระธรรมเทศนาเพื่อขัดเกลาจิตใจ ปลูกฝังให้นักเรียนมีจิตสาธารณะด้วยกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ มีการส่งเสริมให้ครูและนักเรียนรับประทานอาหารมังสวิรัติในวันพระ โดยใช้ผลผลิตจากกิจกรรมส่งเสริมทักษะอาชีพเกษตรอินทรีย์วิถียั่งยืน อีกทั้งยังส่งเสริมให้มีการสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัยทำนองสรพัญญะอย่างเป็นรูปธรรม ด้านการเรียนการสอน ครูและนักเรียนบริหารจิตเจริญปัญญาก่อนการทำกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อให้จิตใจพร้อมกับการเรียนรู้ บูรณาการวิถีพุทธโดยการสอดแทรกหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาในทุกกลุ่มสาระ กิจกรรมและโครงการต่างๆ ส่งเสริมให้ครูและนักเรียนปฏิบัติศาสนกิจที่วัดอย่างสม่ำเสมอ มีการเข้าค่ายคุณธรรม บรรพชาสามเณรและบวชชีพราหมณ์เป็นประจำทุกปี นอกจากนี้ยังส่งเสริมให้นักเรียนทำโครงงานคุณธรรมทุกห้องเรียนอีกด้วย ด้านพฤติกรรมครู ผู้บริหารโรงเรียนและนักเรียน มีการสมาทานศีลห้าในกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา อีกทั้งยังเน้นการยิ้มง่ายไหว้สวยกราบงาม ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเอกลักษณ์ของโรงเรียนวัดดอนมโนราคือนิยมไทย ก่อนรับประทานอาหารนักเรียนจะมีการพิจารณาอาหาร นอกจากนี้ครูยังปลูกฝังให้นักเรียนรู้จักประหยัดอดออม ใช้ทรัพยากรต่างๆอย่างคุ้มค่า และปลูกฝังให้เป็นผู้มีวินัยใฝ่เรียนรู้สู้สิ่งยากอีกด้วย ด้านการส่งเสริมวิถีพุทธ ไม่มีการนำอาหารขยะมาจำหน่ายในโรงเรียน การอบรมนักเรียนครูจะไม่ดุด่า แต่จะเน้นการกล่าวชื่นชมความดีที่หน้าเสาธงเป็นประจำทุกวัน และใช้กิจกรรมโฮมรูมเพื่อสะท้อนความรู้สึก ส่งเสริมให้นักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ได้สอบธรรมศึกษาชั้นตรี ชั้นโท หรือชั้นเอกตามระดับความสามารถของนักเรียน ก่อนการประชุมทุกครั้ง ครูและผู้บริหารจะมีการนั่งสมาธิเพื่อบริหารจิตเจริญปัญญา นอกจากนี้ทางโรงเรียนยังได้รับความเมตตาจากท่านเจ้าอาวาสและคณะสงฆ์จากวัดดอนมโนราเข้ามาสอนศีลธรรมให้นักเรียนอย่างสม่ำเสมออีกด้วย